พี่เอ๊ะช่วยอธิบายนิดนึงว่า เอช อาร์ ทุกวันนี้บทบาทของเขามีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับเรื่องการประกันสังคม
เอช อาร์ เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากเลย คนที่เป็น เอช อาร์ เนี่ยต้องชื่นชมนะคะ เพราะว่า เอช อาร์ ต้องทำหน้าที่ทั้งเป็นผู้แทนของนายจ้าง ทั้งต้องเป็นผู้แทนของทางฝั่งลูกจ้างด้วย ดูแลให้นายจ้างทำให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรนะคะ ต้องดูแลพนักงานในองค์กรเนี่ยเพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมอย่างไรนะคะใครก็ตามเข้ามาบริษัทเมื่อบริษัทรับสมัครงานแล้ว
อืมอืม
มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ ปีนะคะ จะต้องแจ้งขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนให้เขาด้วย
ช่องทางที่เขาอยากจะไปค้นหาข้อมูลจริงๆ เอ๊ะ ข้อมูลจริงๆอ่ะมันคืออะไร เขาจะไปทางช่องทางไหนได้บ้างที่จะไปค้นหาตรงนี้
อือฮึ อ่า จริงๆตอนนี้ง่ายมากเลย เข้าไปที่ค้นหา ไลน์ นะคะ
อ่า
แอด ใส่ตัวแอดไปก่อนนะคะ
อ่า
เอส เอส โอ ไทยค่ะ
อ่ะบนหน้าจอมีนะครับ บนหน้าจอดูได้เลยนะครับ
อ่าเอสเอส
ตอนนี้
เอส โอ ไทย เปิดมาเลยค่ะ ข้อมูลเยอะแยะมากมาย แล้วเป็นช่องทางที่จะติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมได้ง่ายที่สุด ทีนี้โดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ขอแจมมาตรา สามสิบเก้า อีกทีหนึ่งเนาะ
อ่าได้ครับได้เลยครับ
มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้ สี่สิบ ก็ลงได้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวระบบมันจะไปวิ่งเองว่าท่านเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนนะคะ ถ้าเป็นมาตรา สามสิบเก้า ท่านลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบเนี่ยจะมีส่งข้อความเตือนท่านกลับมาทางไลน์นี่แหละ
อืม
ว่าเดือนนี้ท่านค้างชำระเงินสมทบไหมหรืออะไรยังไงไหมนะคะ
โอ้
นอกจากนี้โทรถาม หนึ่งห้าศูนย์หก ก็ติดยาก อะไรก็ติดยาก โทรไปที่เขตพื้นที่ โทรไปที่จังหวัด ทำไมไม่รับสายกันนะ หรือทำไมสายไม่ว่างสักที เอาละค่ะมาถามทางนี้เลยค่ะ
ถามทางนี้ได้ไหมพี่เอ๊ะ ถามในไลน์ก็ได้ใช่ไหม
ถามทางนี้เลย เอช อาร์ สามารถจะดาวน์โหลดพวกอินโฟกราฟิกตรงนี้ไปให้ลูกจ้างหรือจะแชร์ต่อให้ลูกจ้างหรืออะไรก็ได้ หรือเอช
อ่า
อาร์ เองเนี่ยจะสามารถศึกษาข้อมูลสิทธิประโยชน์ตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอช อาร์ ควรจะต้องรู้ในเรื่องของสิทธิหน้าที่เกี่ยวกับกฎหมายประกันสังคมไว้ด้วย ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงของนายจ้างลูกจ้างนะคะ
อืม
จะต้องแจ้งภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเดือนนี้นะคะ เดือนนี้มีลูกจ้างทั้งเข้าใหม่ทั้งลาออก
เออเออ
ข้อมูลการแจ้งลูกจ้างเข้าใหม่ลูกจ้างลาออก เอช อาร์ จะต้องแจ้งประกันสังคมภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป
ครับ
เป็นอย่างช้า แต่แจ้งก่อนไม่มีปัญหา
อืม
แต่อย่าแจ้งเลทจากวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป มิฉะนั้นเราถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย